สวัสดีค่ะ พบกับเซลแนนซี่ Happy ทุกเคสคนเดิมอีกแล้วจ้า วันนี้นะคะมารีวิวให้กับคุณลูกค้านะคะ ได้ดูนะคะวันนี้แนนนะคะกำลังจะไปส่งรถให้กับคุณนะสมรนะคะ ที่อำเภอท่าตะเกียบ ฉะเชิงเทรานะคะ บอกได้เลยว่าลูกค้า happy ประทับใจมาก เพราะว่าสอบถามหลายที่ทำเรื่องไม่ได้นะคะสำหรับคุณน้าสมรนะคะ เป็นแค่เกษตรกรที่มีเล่มเขียวธรรมดาเท่านั้นเองค่ะ แต่ว่าอยากได้รถไว้ใช้งานนะคะ และที่เซอร์ไพรส์พิเศษมากๆเลยนะคะ แนนจัดโปรให้กับคุณน้าสมรนะคะคันนี้ใช้เงินออกรถเพียง 1,000 บาท พร้อมประกันภัยชั้นหนึ่งนะคะ ดอกเบี้ย 0% อีก 1 ปี นะคะ 1 ปีแรกนะคะ ผ่อนแค่ 6,900 เอง ถ้าใครสนใจอยากได้เงื่อนไขดีๆนะคะ ซื้อกับแนนซี่ได้เลย เดี๋ยวแนนนะคะจะพาไปชมความประทับใจนะคะ แนนจะวิดีโอคอลหา พี่เขาว่าจัดส่งรถฟรีที่อำเภอท่าตะเกียบฉะเชิงเทราจริงใช่ไหม ออกรถง่ายจริง ๆ ใช่หรือเปล่านะคะ จัดไฟแนนซ์ให้ถึงที่ส่งรถให้ฟรี เดี๋ยวเรามารอชมกันค่ะ ค่ะกำลังเตรียมตัวนะคะ นี่กำลังเตรียมตัวเอาวีโก้4ประตูไปส่งให้นะคะทำเรื่องกับแนนซี่เนี่ยง่ายไหมคะคุณน้า
ครับ ง่ายครับตามเรื่องดีมาก
ค่ะ อ๋อใช่ค่ะ
เอาใจใส่ลูกค้าที่หนึ่ง
ค่ะ แล้วก็ของคุณน้าเนี่ยแนนจัดโปรให้ก็คือใช้เงินออกรถแค่ 1,000 บาทใช่ไหมคะ
ได้ครับ
ใช่ค่ะ แล้วก็
1,000จบครบทุกอย่างเคยคิดจะซื้อแคมรี่แค่ 200,000 กว่ายังซื้อไม่ได้เลย
ค่ะ แต่ทำกับแนนนี่ไม่หนูไม่ได้โม้ใช่ไหมหนูจัดให้จบจริง ๆ ใช่ไหมคะ ใช่
ของคุณแนนของจริงครับ
ค่ะ
ไม่ผิดหวัง
ยินดีมากๆเลย เดี๋ยวหนูพาพี่สมรไปดูรถเบื้องต้นก่อน แล้วเดี๋ยวลูกน้องกำลังจะไปส่งรถให้ที่ฉะเชิงเทรานะคะ พร้อมใช้งานทุกอย่างนะคะ ภายในฟิล์มนั้นติดมาใหม่เลยนะพี่ทำความสะอาดไปให้เรียบร้อยทุกอย่าง เครื่องมือแม่แรงยางอะไหล่ครบนะคะ ขอบคุณมากเลยค่ะพี่สมรยินดีจริง ๆนะคะ
ครับผมเดี๋ยวผมฝากของไปให้คุณแนนนะ
ค่ะเดี๋ยวรอ อ๋อได้ยินดีขอบคุณมากขอบคุณมากค่ะ ขอบคุณมากเลยพี่ ขอบคุณค่ะ เดี๋ยวลูกน้องโทรหานะคะ พี่เตรียมตัวกันแล้วจะออกแล้วค่ะ
โอเคครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะ ความประทับใจของคุณพี่สมรเขาบอกเลยว่าลูกค้าซื้อกับแนนซี่นะคะ happy ทุกเคสทุกคันแน่นอนนะคะทำอาชีพอะไรนะคะ มีเครดิตไหมมีเครดิตหรือเปล่า เงื่อนไขเป็นยังไง เอกสารยุ่งยากไหม สอบถามกันเข้ามาที่แนนก่อนได้เลยนะคะ ยินดีให้คำปรึกษาฟรีนะคะ แล้วก็บริการจัดไฟแนนซ์ให้ฟรีทั่วไทยแน่นอนค่ะ วันนี้นะคะต้องขอขอบคุณนะคะ คุณน้าสมรนะคะ ที่ฉะเชิงเทรามากๆเลย แล้วก็ขอบคุณลูกค้าแฟนเพจทุกๆท่านค่ะ ฝากกดติดตามเซลแนนซี่ด้วยนะคะ